สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรนะครับ ครับวันนี้พามาดูโซลาร์เซลล์ ครับแล้วก็ปั๊มหอยโข่ง ของผมก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับถ้าดูจากคลิป เดิมๆคลิปที่แล้วก็คือไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับโซลาร์เซลล์ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับ 9 นาฬิกาตอนเช้านะครับดูจากเงา ผมนี่ ตอนเช้าอยู่เลย ฝนเพิ่งตกเมื่อวานน้ำระดับน้ำบาดาลยังไม่เพิ่มนะครับระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ6 เมตรครึ่งถึง7 เมตรนะครับ ก่อนสูบผมใช้ปั๊ม ตัวเดิมนะครับ ปั๊มหอยโข่ง แต่ว่ามันมีปัญหานะครับตรงที่ <laughs> ไม่รู้ว่าใครเอา เหล็กนะครับเอาตะปู เนี่ยเขาจะมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วมันลงเข้าไปในปั๊ม แล้วปั๊มไม่หมุนผมก็เลยรื้อ ออกดู เดี๋ยวดู มอเตอร์ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะรกมากมอเตอร์2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนู้นตัวนึง ข้างในครับตัวหนึ่ง ในนู่นตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ครับ2ตัว ฝั่งนี้4แผงนะครับฝั่งนู้นก็4แผง เป็น8แผงนะครับปั๊มหอยโข่ง ปั๊มหอยโข่ง นะ2นิ้วนะครับ2นิ้วดูดน้ำบาดาลลึกประมาณ ถ้าก่อนดูดนะครับ มันจะลึกประมาณ 6.5 เมตรแต่ว่าถ้าดูดไปแล้วมันก็จะประมาณ7เมตรนะครับความลึกของน้ำบาดาลเดี๋ยวพาไปดู แผง8แผง นี่นะครับ1 2นี่2นี่ก็2นะครับนี่จะเป็นมอเตอร์ตัวหนึ่ง4แผงนี้ แล้วก็อีก4แผงนี้ก็เป็นมอเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ กับจะแผงใหม่ตัวนี้ มือ2เพิ่งซื้อมาปีนี้นะครับเพราะว่าแผงปีนี้มันแพงนะครับ ต่ออนุกรมนะครับ2แผงนี้ แล้วก็อนุกรม2แผงนี้นะครับ แล้วก็2ฝั่งนี้มาขนานกันเข้ามอเตอร์1ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันอนุกรม2แผงนี้แล้วก็2วันนี้อนุกรมกัน แล้วก็นี่ มาขนานกันแล้วก็เข้ามอเตอร์เข้ากล่องมอเตอร์ brushless ต่อสายมาตรงนี้ ก็คือใช้มา หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าปีที่แล้วใช้6แผงเนี่ยมันก็ออกประมาณนี้ครับผม นิ้วครึ่งนะครับท่อออกนิ้วครึ่ง ก็จากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็มาถึงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าระดับน้ำมันยังอยู่ลึกอยู่นะครับเพราะว่าฝนตก เพิ่งตกเมื่อวาน แล้วก็น้ำยังไม่ขึ้นนะครับปกติมันจะเลยนะครับปกติ โอเคคลิปนี้ก็พามาดู ถ้าถามว่าใช้มามันมีข้อเสียหายไหมมีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล่อง ก็มีปัญหาตรงกล่องนะครับ กล่องมอเตอร์โอ้รู้สึกว่าผมจะ ตัวนี้มันจะไม่ นี่ กล่องพามาดู นี่ มอเตอร์ตัวนี้ กล่องมอเตอร์ brushless ตัวนี้มันเสียแล้วมันพังแล้วนะครับ พอดี มันเสียเพราะว่า นี่ครับปัญหามันคืออยู่ตรงนี้ นี่ พวกสายที่มันแบบนี้ครับผมไม่ได้เก็บ รู้สึกว่าตัวเสียมันจะไม่ใช่กล่องนี้ครับอีกตัวหนึ่งอยู่ที่บ้านแต่ว่าเป็นเหมือนกันเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้แบบนี้แล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยมันจะขาดออกหมดแล้วนะครับเพราะว่า ผมตัดนะครับ เพื่อมันจะจำง่ายว่าต่อสายไหนบ้างแต่ว่าการตัดแล้วมันจะมี ลวดทองแดงนะครับตรงนี้โผล่ออกมา แล้วมันจะไปโดนกันอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่หมุนเลย แล้วผมก็ไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับผมก็ซื้อใหม่เลย ไม่รู้จังหวะยังไงครับมันไปโดนกัน เวลาผมไปเปิดแล้วก็ไปเร่ง ให้มันเร็วนะครับ มันมีจังหวะหนึ่งที่มันไปโดนกันก็ไฟ spark แรงมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับมันมีทองแดงที่ดีก็ต้องมีที่หุ้มนะครับ ทำให้ตัวนี้เสีย หรือว่ามันอาจจะไม่เสียแต่ผม แกะดูข้างในมันไม่มีอะไรไหมแต่ผมก็ไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับผมก็ซื้อใหม่เลย ว่ามันไม่ค่อยมีร้านซ่อมครับแถวบ้านผม ปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยดีครับ มันจะได้ไม่ต้อง มีลวดหรือว่ามีทองแดง จะสามารถโดนกันได้ถ้าแบบนี้มันโดนกันผมไม่รู้ว่าสายไหนมันโดนกันนะครับ กล่องอีกกล่องหนึ่งครับกล่องนี้มันนานแล้วกล่องนี้ไหม้นะครับ ตัวนี้750วัตต์กล่องที่มันเสียเพิ่งเสียไปเมื่อกี้ 1,500 วัตต์ไม่ได้เสียเพราะการใช้งานนะครับไม่ได้ไหม้ เสียเพราะมันมีสายตัวนี้ไปโดนกัน เนี่ย เพราะว่าผมตัด ออกหมดเลยเหลือไว้เฉพาะ ไฟมาจากแผงแล้วก็ไฟไปเข้ามอเตอร์ ที่ไม่ได้ตัดตอนนั้นผมตัด เราไม่รู้จังหวะยังไงมันไปโดนกันแล้วก็ spark แล้วก็กล่องไม่ทำงานเลย ก็ได้ซื้อใหม่นะครับ ซื้อกล่องเผื่อไว้ให้มันเยอะกว่าแผงหมายถึงว่าวัตต์เยอะกว่านะครับมันจะได้ไม่เสีย สี่แผงของผมมันแผงละ300กว่าวัตต์330วัตต์ ก็ประมาณ4 4 4 3 12 1,200 1,300 วัตต์แต่ว่ากล่องมัน 1,500 วัตต์ นะครับ โอเคคลิปนี้ก็พามาดู การใช้งานโซลาร์เซลล์แล้วก็น้ำก็เหมือนเดิมครับผมเขาไร่อ้อยแล้วก็ทำสวน นะครับ